โรงเรียนวัดสุทธาวาส ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศ ติดตาม การเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ประมาณ หก ไร่ โรงเรียนวัดสุทธาวาส เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสี่ คน ระดับชั้นปฐมวัย จำนวน สี่สิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน สองร้อยสี่ คน บริหารงานโดยนางสาวกาญจนาเกษร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธาวาส โรงเรียนวัดสุทธาวาส มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบห้า คน ข้าราชการครู จำนวน สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง จำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ จำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนวัดสุทธาวาส ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาวาส ได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน และรอบบริเวณโรงเรียนให้มีความสะอาด ร่มรื่นน่าอยู่ และมีความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน ในด้านของมาตรการความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกจุดให้พร้อมใช้งาน มีการตรวจสอบถังดับเพลิงและเติมน้ำยาตามกำหนดเวลาให้ได้ตามมาตรฐาน ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหลุมแก้ว ในการฉีดควันพ่นยุงลายในอาคารเรียนและรอบบริเวณโรงเรียน ในช่วงเปิดภาคเรียนมีการจัดครูเวรเพื่อรับนักเรียนตอนเช้า และส่งนักเรียนหลังเลิกเรียน อาคารเรียนและห้องเรียน มีจำนวนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น มีการดูแลห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องสมุดและห้องคอมพิวเตอร์ มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย วัสดุอุปกรณ์มีเพียงพอกับจำนวนนักเรียนและพร้อมใช้งาน โรงเรียนได้มีการดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุข มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชาย หรือหญิงอย่างชัดเจน ในด้านของสนามกีฬา สนามเด็กเล่น เครื่องเล่น พร้อมใช้งาน มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐาน ในส่วนของโรงอาหาร โรงเรียนดำเนินการจัดให้มีที่นั่งรับประทานอาหารให้เพียงพอสะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการทำความสะอาดทุกวัน ในช่วงรับประทานอาหารจะมีครูคอยตักอาหารให้นักเรียน และร่วมกันดูแลนักเรียนในการรับประทานอาหารทุกวัน โรงเรียนได้ดำเนินการดูแลระบบสาธารณูปโภค เช่น น้ำดื่ม และไฟฟ้าส่องสว่างในห้องเรียน และตามสถานที่ต่างๆ ให้เพียงพอต่อการใช้งาน และมีความปลอดภัย ในด้านของระบบอินเทอร์เน็ต ได้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่พร้อมใช้งานทุกอาคารเรียน มีพร้อมบริการให้กับคณะครู และนักเรียนในการจัดการเรียนการสอน ในด้านของมาตรการการป้องกันโรค เพื่อรับมือสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โรงเรียนได้มีการดำเนินการทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียนให้ปราศจากฝุ่น งดการเผาขยะในบริเวณโรงเรียน และการดับเครื่องยนต์จากรถยนต์เมื่อเข้าสู่บริเวณโรงเรียน มีการปรับภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้เพื่อให้เกิดอากาศที่บริสุทธิ์ และมีการจัดการเรียนการสอนบูรณาการให้ความรู้กับนักเรียนในการป้องกันตนเองจากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสร้างความปลอดภัยและการมีสุขภาพที่ดีของนักเรียน มีการจัดห้องพยาบาลที่มียาและเวชภัณฑ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้น สามารถให้บริการกับนักเรียนที่เจ็บป่วยได้ มีเตียงนอนสำหรับนอนพักเมื่อเกิดอาการป่วย โดยแยกเป็นชายและหญิงอย่างเหมาะสม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดประชุมคณะครูก่อนเปิดภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้มีความพร้อมใช้งาน เพื่อต้อนรับการเปิดภาคเรียน อีกทั้งยังมีการประประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร และข้อปฏิบัติต่างๆ ก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนมีการดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายการจัดการชั้นเรียน และมีคำสั่งมอบหมายหน้าที่การปฏิบัติงาน ที่มีชื่อผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนและเป็นปัจจุบัน ครูประจำชั้นและครูผู้สอน มีการดำเนินการจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน และสารสนเทศของโรงเรียนเรียบร้อยและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการดำเนินการจัดทำตารางสอนชั้นเรียน ตารางสอนของครูผู้สอน รวมถึงมีการจัดทำตารางกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปัจจุบัน และมีการจัดป้ายนิเทศหน้าชั้นเรียนเป็นปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนมาศึกษาหาความรู้ ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนวัดสุทธาวาสจัดทำรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่า ครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ตามเมนู School Lunch และจัดทำอาหารเพียงพอ ตามจำนวนนักเรียนเหมาะสมสำหรับนักเรียนตามช่วงวัย นักเรียนได้รับนมโรงเรียนครบทุกคนและเพียงพอ โดยระหว่างเปิดภาคเรียนนักเรียนจะได้ดื่มเป็นนม Pasteurized และในช่วงปิดภาคเรียนนักเรียนจะได้รับเป็นนมกล่อง ยู เอช ที โรงเรียนวัดสุทธาวาสดำเนินการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบชัดเจน มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการบริหารงบประมาณ มีการตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณการดำเนินงาน ตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย ปฏิทินที่กำหนดไว้ในแผนงาน โครงการกิจกรรม และมีรายงานผลการเบิกจ่ายที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีรายงานการควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณทุกหมวดรายจ่ายเป็นปัจจุบัน และมีการเผยแพร่ผลการใช้งบประมาณ มีผลการเบิกจ่ายได้ตามเป้าหมายที่กำหนด มีการนำนวัตกรรม เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนางานด้านงบประมาณ โรงเรียนวัดสุทธาวาสแต่งตั้งผู้รับผิดชอบตรวจสอบการรับจ่ายประจำวันด้านการเงินการบัญชี และพัสดุมีการดำเนินการตรวจสอบการรับจ่ายประจำวันด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ ครบถ้วนและเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด มีการสรุปผลการตรวจสอบรายงานผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการแจ้งผลการตรวจสอบและข้อเสนอแนะ แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบ สรุปผลการตรวจสอบรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่ภายในระยะเวลาที่กำหนด มีการดำเนินการลงทะเบียนครุภัณฑ์ รายงานวัสดุเป็นปัจจุบัน ดำเนินการจัดทำแผนการตรวจสอบ ติดตามการใช้เงินทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณของสถานศึกษาให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินการตรวจสอบติดตาม ประเมินผลตามแผนการตรวจสอบติดตามของสถานศึกษาจัดทำรายงานผลการตรวจสอบติดตาม ประเมินผลรายงานผลการดำเนินการตรวจสอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดสุทธาวาสได้ดำเนินการแจกอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบทุกคน โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม จัดหาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีสื่อเทคโนโลยีที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ในการจัดการเรียนการสอนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและทันสมัย ส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกคนดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมบูรณาการเรียนรู้ควบคู่ไปกับกิจกรรมส่งเสริมการปรับตัวเช่น ทักษะการอยู่ร่วมกันในสังคม ทักษะการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมปรับพื้นฐานความรู้เดิมเพื่อเติมความรู้ใหม่ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น โดยมีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะในด้านการอ่าน และการเขียน รวมถึงการคิดคำนวณให้กับนักเรียนในช่วงโมงโฮมรูม และกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ สร้างความพร้อมการเปิดภาคเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความพร้อมในการเรียนรู้ และมีความสุขในการเรียนมากยิ่งขึ้น เช่น การจัดกิจกรรมแอโรบิก กิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมชุมนุมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมตลาดนัดวัยเรียนสานฝันสู่อาชีพ และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ การดำเนินงานการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นวัตกรรมหรือแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาวาสดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อวิเคราะห์ปัญหาการจัดการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นในแต่ละระดับชั้น และรายวิชา และนำผลการวิเคราะห์มาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น มีการจัดทำแนวทางการดำเนินกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เอ็น เพื่อให้คณะครูที่รับผิดชอบเข้าใจและมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน พร้อมทั้งดำเนินการติวเข้ม โดยการนำผลการวิเคราะห์จากการทดสอบในปีที่ผ่านมา มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดำเนินการจัดทำตารางการติวเข้มให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เอ็น และจัดกิจกรรมจำลองการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ Pre-อาร์ ที Pre-เอ็น ที Pre-โอ เอ็น โรงเรียนวัดสุทธาวาส มีแผนการดำเนินงานของโรงเรียนตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเรียนดี มีความสุข ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีความสุขส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนมีโอกาสแสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ ตามความถนัดและความสนใจ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เน้นการปฏิบัติจริง Active Learning สนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ขาดแคลน มีอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเพียงพอ โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ห้องเรียนน่าอยู่ ห้องปฏิบัติการน่าใช้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แสดงความคิดเห็นโดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น สอง ผู้ปกครองมีความสุข จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพในการดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด จัดระบบเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อการติดต่อสื่อสารประสานงานดูแลนักเรียน ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook เป็นต้น จัดระบบรักษาความปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด ควบคุมพื้นที่ในโรงเรียนให้การต้อนรับผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการด้วยบริการที่ดี เป็นมิตร และมีรอยยิ้ม นโยบายเรียนฟรี ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความสุข ทำงานร่วมกันฉันพี่น้องอย่างเป็นกัลยาณมิตร สนับสนุน จัดหาอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ลดภาระการประเมินจากเอกสารเป็นการประเมินตามสภาพจริง และมีความเป็นธรรม เสริมสร้างขวัญกำลังใจและแรงจูงใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ของครูและบุคลากร ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการการพัฒนาตนเอง และให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาของผู้เรียน ด้านภาษา ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การจดบันทึก ฟังการสอน ผ่านการอภิปรายถกเถียง และมีทักษะการอธิบายการสอนผู้จูงใจ กล้าแสดงออกในด้านการใช้ภาษา เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวจากประสบการณ์ต่างๆ ต่อผู้อื่นได้อย่างชัดเจน โดยใช้กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ศึกษาแหล่งเรียนรู้และกิจกรรม ฐานจัดการเรียนรู้ ด้านตรรกศาสตร์ คณิตศาสตร์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการใช้เหตุผล การจดจำรูปแบบนามธรรม การหาความจริงและการคิดอย่างวิทยาศาสตร์ และความสามารถในการคำนวณที่ซับซ้อน โดยการใช้กระบวนการ Active Learning ในกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านมิติสัมพันธ์ ด้านการเคลื่อนไหว และด้านดนตรี ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุม กิจกรรม ฐานเรียนรู้และออกกำลังกาย เพื่อสร้างความพร้อมของร่างกาย การสัมผัส การฟัง การดู กระตุ้นความถนัดของนักเรียน ด้านมนุษยสัมพันธ์ ด้านการเข้าใจตนเอง และด้านธรรมชาติ ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถร่วมไม้ร่วมมือทั้งผู้นำ ผู้ตามของทีม รวมถึงสามารถเข้าใจอารมณ์เป้าหมายและแรงจูงใจของตนเองได้ และมีความอ่อนไหวต่อธรรมชาติและสถานที่ที่ตนอยู่ มีความสามารถที่จะดูแลเอาใจใส่ในกิจกรรมต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย นวัตกรรม หรือแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับปฐมวัย สี่ ด้าน โรงเรียนวัดสุทธาวาส มีการดำเนินงานตามแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ปฐมวัยทั้ง สี่ ด้าน โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม เค ดังนี้ K Knowledge ความรู้ด้านสติปัญญา I คือ Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ ด้านอารมณ์จิตใจ D Development พัฒนาการของเด็ก ด้านร่างกาย S Social การเข้าสังคมด้านสังคม K Knowledge ความรู้ด้านสติปัญญา คือ การใช้กิจกรรมการเล่นที่กระตุ้นให้เด็กคิด เช่น เกมปริศนา หรือเกมที่ต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ ใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น แอปพลิเคชัน หรือสื่อดิจิทัลที่สามารถช่วยเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ของเด็กและสร้างนิสัยรักการอ่าน โดยเลือกหนังสือที่เหมาะสมกับวัย และส่งเสริมให้เด็กได้เล่าเรื่องหรือพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่อ่านหรือเรียนรู้ I Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ ด้านอารมณ์ จิตใจ คือ ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้การสื่อสารอย่างเหมาะสม เช่น การพูดคุย การฟัง และการแสดงออกถึงความรู้สึก ให้เด็กได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ เพื่อพัฒนาทักษะ การร่วมมือและการเข้าใจความคิดเห็นของผู้อื่น D Development พัฒนาการของเด็กด้านร่างกาย คือ ส่งเสริมการเล่นที่มีความเคลื่อนไหว เช่น การวิ่ง การกระโดด หรือการเล่นกีฬาพื้นบ้าน เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อ และการประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อ รวมทั้งจัดเตรียมอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อเสริมสร้างการเจริญเติบโตของเด็ก คุณครูสอนเด็กเรื่องการดูแลสุขอนามัยส่วนตัว เช่น การล้างมือ การทำความสะอาดหลังเล่น และการดูแลสุขภาพฟัน และมีการประเมินพัฒนาการประจำภาคเรียน Social การเข้าสังคมด้านสังคม คือ ส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ต้องทำงานเป็นทีม เช่น การทำงานกลุ่ม การเล่นร่วมกับเพื่อน เพื่อพัฒนาทักษะการประสานงาน และการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น รวมทั้งสอนให้เด็กเคารพในความหลากหลาย เช่น การยอมรับความแตกต่างของเพื่อน และการมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง เช่น การเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบ โรงเรียนวัดสุทธาวาส ขอขอบคุณคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่งมา ณ โอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ